พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีเจ้าคณะภาคเจ็ดเจ้าวาดวัดปทุมคงคานำคณะติดตามผลการดำเนินโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมให้กำลังใจคณะสงฆ์ในพื้นที่ ที่วัดบ้านอ้นตำบลดงลานอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีเจ้าคณะภาคเจ็ดเจ้าวาดวัดปทุมคงคาในฐานะรองประธานคณะกรรมการอำนวยการโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจโดยมีพระเถระพระเดชพระคุณพระเทพวชิรคุณรองประธานปฏิบัติหน้าที่แทนประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าหนตะวันออกพระเทพวชิรคุณาธานเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดพระเทพวชิรวิมลเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดธรรมยุทธพระสังฆาธิการนายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดในนามส่วนราชการสถานศึกษาหน่วยงานท้องที่ท้องถิ่นภาคีเครือข่ายพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดและชาวบ้านอ้นถวายการต้อนรับทั้งนี้พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีได้กล่าวในพิธีเปิดการประชุมสรุปผลการดำเนินงานว่าหมู่บ้านรักษาศีลห้าเป็นดำริในเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์วัดปากน้ำจัดขึ้นในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีวัตถุประสงค์เพื่อขอให้คณะสงฆ์ช่วยนำความสามัคคีกลับสู่สังคมหมู่บ้านรักษาศีลห้าจึงมีหัวใจหลักคือการสร้างความปรองดองสมานฉันท์สามัคคี นอกจากนี้พระพรหมเสนาบดียังได้ปรารภและมอบหลักธรรมนาวาวังให้พระสังฆาธิการได้ช่วยกันเผยแพร่เพื่อสนองพระบรมราโชบายหลักธรรมนาวาวังโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีอนุสรณ์คำนึงถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งแห่งองค์พระบรมศาสดาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในฐานะพุทธมามกะและองค์อัครศาสนุปถัมภกได้ทรงบำเพ็ญเพียรพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอันมีพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์เป็นศาสดาให้ดำรงคงอยู่เพื่อพุทธบริษัททั้งหลายได้รับประโยชน์โดยการศึกษาปริยัติน้อมนำพระธรรมคำสอนสู่ลงมือทำปฏิบัติเพื่อเข้าถึงสาระแก่นแท้ของพระศาสนาปฏิเวทและคือความสิ้นทุกข์อีกทั้งยังทรงมีพระราชอุตสาหะในการปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนอยู่ตลอดเนืองๆมิได้ทรงขาดจึงประทานหลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ด้วยอธิษฐานจิตเข้าถึงพระรัตนตรัยว่าพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยบทระลึกถึงพระรัตนตรัย ย้ำๆ ซ้ำๆ ทุกๆวัน พร้อมกันนี้ พระพรหมเสนาบดียังได้กล่าวถึงกรณีมีข่าวการลาออกจากกรรมการมหาเถรสมาคมว่าที่ประชุมมหาเถรสมาคมยังคงยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นที่ปรึกษามหาเถรสมาคม
แต่ช่วงนั้น
และยังคงเข้าร่วมประชุมมหาเถรสมาคม
ประเทศชาติของเรากำลังมีความขัดแย้ง
จนกว่าจะครบวาระสองปีในการดำรงตำแหน่งของชุดปัจจุบันนั่นคือเดือนธันวาคม
ความคิด ไม่ลงรอยกัน ทำให้
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สร้างความปรองดองสมานฉันท์ จากมหาเถรสมาคมซึ่งมีเจ้าพระคุณสมเด็จอยู่ ท่านก็มอบให้โครงการนี้เอาศีลห้านี่แหละ ถ้ามีศีลห้าจะสร้างความ มีพระเถระรูปหนึ่งท่านพูดไว้น่าฟังว่า แบ่งพวกเสียความรัก แบ่งพรรคเสียความสามัคคี ถ้าไม่แบ่งพวกแบ่งพรรค เราก็จะได้ทั้งความรักความสามัคคี ฉะนั้นหัวใจโครงการหมู่บ้านศีลห้าคือความสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติ มหาสมาคม ก็มีพระราชดำริลงมา ให้กรรมการมสพิจารณาสองรูป อาตมาก็เสียสละไปรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งคุณพระธรรมพระพรหมเจ้าเมธี เจ้าคณะภาคเก้า ในหลวงท่านทรงย้ำให้พุทธศาสนิกชนให้ เข้าถึงพระรัตนตรัยเรามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง พระองค์ย้ำพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวจะทรงย้ำ อยู่สาม พุทโธเมธัมโมนาโถ พระเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ระลึกย้ำย้ำซ้ำซ้ำติดต่อเนื่องกันให้มันเข้าเข้ามาอยู่ในใจ
ด้านนายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้ามีคณะสงฆ์จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นหลักขับเคลื่อนโดยบูรณาการวัดบ้านส่วนราชการหน่วยงานภาคีเครือข่ายภาคเอกชนและพุทธศาสนิกชนส่งผลให้เกิดการนำหลักศีลห้ามาประพฤติปฏิบัติหมู่บ้านจึงมีความสุขสงบนอกจากนี้จังหวัดร้อยเอ็ดเองได้นำหลักของหมู่บ้านรักษาศีลห้ามาขับเคลื่อนโครงการตามนโยบายหลักของรัฐบาลอาทิโครงการหมู่บ้านยั่งยืนโครงการหมู่บ้านศีลธรรมโครงการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนสำหรับบ้านโอนมีประชากร สี่ร้อยแปดสิบ คนประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่โดยจากกิจกรรมต่างๆที่นำหลักของศีลห้าเบญจศีลเบญจธรรมมาใช้ได้อย่างเป็นรูปธรรมอาทิ กิจกรรมอาสาสมัครช่วยเหลือผู้ป่วยและผู้เสียชีวิต กิจกรรมทำความสะอาดพัฒนาวัดตามโครงการวัดสร้างสุขด้วยแนวทาง ห้าสอ โครงการตลาดรวมใจไทยช่วยไทยเป็นต้น โดยคณะได้เยี่ยมชมบูธกิจกรรมตลอดจนการแสดงทางศิลปวัฒนธรรม จากศิลปินแห่งชาติชวีวันดำเนิน นักร้องลูกทุ่งเอิ้นขวัญวรัญญาเวียงนฤมล กับบทเพลงศีลห้า อันแสดงให้เห็นถึงความสงบสุขของคนในพื้นที่ได้อย่างดี
จากสานุศิษย์เทวานำพาสถิตณแดนนิพพานชั้นฟ้า สมเด็จช่วงวรปุญญมหาเถ รา พระผู้เป็นบิดาโครงการศีลห้า แห่งสังคมไทย แววเสียงปานา ติปาตา ลอยมาทุกที คำสอนสมเด็จช่วงยังจี้ให้สิทธิ์เต็มที่ และทำให้ได้